วันนี้ขออนุญาตแนะนำคอร์สภาษาญี่ปุ่นในสำนักงานสำหรับท่านที่ยังไม่ชำนาญภาษาญี่ปุ่นนะคะ จัดทำโดย ห้าร้อย บี course ดอท คอม เนื้อหาที่เรียนมีอะไรบ้าง เช่น การพูดทางโทรศัพท์ การเขียนอีเมล การพูดภาษาสุภาพ การพูดในสถานการณ์อื่น ๆ ที่สามารถนำไปใช้งานได้จริง โปรโมชั่นคอร์สใหม่ ราคาเต็ม สองพันห้าร้อย บาท แต่เราไม่ขาย เราขายเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ราคา ห้าร้อย บาทนี้ขายเพียงแค่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน จนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนเท่านั้นค่ะ คอร์สวิดีโอเรียนได้นาน หนึ่ง ปี เพื่อการทำงานที่ดียิ่งขึ้นมาเรียนกับเรานะคะ ที่ ห้าร้อย บี course ดอท คอม ค่ะ